สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการซาอุดิอาระเบียมาสเตอร์ 2025 นะครับ ซึ่งเป็นรายการจัดอันดับนะครับ และเป็นรายการ Triple Crown รายการที่ 4 นะครับ โดยรายการที่ 1 ก็คือชิงแชมป์โลกนะครับ รายการที่ 2 UK Championship รายการที่ 3 The Master แล้วก็รายการที่ 4 คือรายการซาอุดิอาระเบียมาสเตอร์นะครับ นี่คือ Triple Crown 4 รายการนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 2,302,000 ปอนด์หรือประมาณเกือบๆ100 ล้านบาทนะครับ แชมป์รายการนี้จะได้รับเงินรางวัล 500,000 ปอนด์นะครับ หรือประมาณ 22 ล้านบาท รองแชมป์รับเงินรางวัล 200,000 ปอนด์นะครับ หรือประมาณ 8.8 ล้านบาทนะครับ ผู้แทง Maximum Break 147 แต้ม รับไปเลยนะครับ 50,000 ปอนด์นะครับ หรือประมาณ 2.2 ล้านบาทนะครับ และรางวัลพิเศษสำหรับผู้เล่นที่แทง Maximum Break 147 แต้มนะครับ ในรายการ Triple Crown นะครับ คือชิงแชมป์โลก UK Championship The Master แล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับ ครบ 2 ครั้งนะครับ คือรายการไหนก็ได้นะครับ หรือรวมกันก็ได้ครับ จะได้รับเงินรางวัล 147,000 ปอนด์นะครับ หรือประมาณ 6.4 ล้านบาทนะครับ แชมป์เก่ารายการนี้จัดทรัมป์เอาชนะมาร์ควิลเลียมส์ 10-9 เฟรม ผู้แทง Maximum Break 147 แต้ม หมูปากน้ำ และมือท็อป 16 คนของโลกนะครับ จะเป็นตัวยืนในรอบ 32 คนนะครับ ไม่ต้องลงเล่นรอบคัดเลือกนะครับ ผลแข่งรอบคัดเลือกประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2568 รอบ 112 คน แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ แซมเครกี้เอาชนะมาร์คเดวิส 4-0 เฟรม เด็กโหดสแตนโมดี้เอาชนะเลียมไฮฟิลด์ 4-3 เฟรม ลานยูฮาวเอาชนะอิสปริสิงห์ชาดา 4-1 เฟรม จอร์แดนบราวน์เอาชนะซาฮิมเนยา 4-1 เฟรม ฮวงจาฮาวเอาชนะเชิงกาไว 4-1 เฟรม มิเคิลซูบาซิกเอาชนะบูซูเลเวส 4-3 เฟรม เบนเมอร์เทนเอาชนะรอสมิเออร์ 4-3 เฟรม แอนโทนีโควัสกี้เอาชนะซีฮับซาวกี้ 4-2 เฟรม โอลิเวอร์ไลเอาชนะเลียมพูเลน 4-1 เฟรม เกาหยางเอาชนะคริสทอตเทน 4-0 เฟรม อารอนฮิลเอาชนะริโอนคลารี 4-1 เฟรม ลีแอนอีแวนเอาชนะ เลียมเดวิส 4-2 เฟรม อามินซาคอฟเอาชนะโจนัสลู 4-0 เฟรม กงเฉินยี่เอาชนะดิแลนเอมิลี่ 4-2 เฟรม สตีเฟนโฮเวิร์ดเอาชนะไมเคิลโฮล 4-3 เฟรม หลงเจ๋อฮวงเอาชนะเจ้าหันหยาง 4-3 เฟรม ฟารัดอาจาอิบเอาชนะ เฮริชชาเฮีย 4-0 เฟรม ดวนโจนส์เอาชนะ เลียมเกรแฮม 4-0 เฟรม หลิวฮองยูเอาชนะอเล็กซานเดอร์เซนบาเคอร์ 4-1 เฟรม จูเลียนเลเคลิร์กเอาชนะอูมุตดิกมี 4-1 เฟรม เจมี่โจนส์เอาชนะฟกัสคริน 4-2 เฟรม แอนโทนีแม็กกิลเอาชนะโอลิเวอร์บราวน์ 4-1 เฟรม อลันเทเลอร์เอาชนะโมฮัมหมัดซีฮับ 4-3 เฟรม ชัชพงษ์นาสาหรือติมการ S1 เอาชนะเดวิดเลลลี่ 4-3 เฟรม อาร์เตมินชิชชินเอาชนะเคนโดตี้ 4-3 เฟรม แซนเดอร์สันแลมเอาชนะคอนเนอร์เบนซี่ 4-0 เฟรม หวังยู่เฉินเอาชนะฮาเตมเยสเซน 4-0 เฟรม ยูเลียนบอยโกเอาชนะแซกซัวตี้ 4-1 เฟรม หลุยฮีโคตเอาชนะซันนี่อาคานิกหรือซันนี่สายรอบฟ้า 4-0 เฟรม แอชลีย์ฮูกินเอาชนะเฮดอนพินเฮ 4-0 เฟรม แมทธิวสตีเวนเอาชนะเดวิดเกรต 4-1 เฟรม ช่างบิงยี่เอาชนะสกอตโดนัลสัน 4-3 เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2568 รอบ 80 คนนะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 17.00 น.นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเซนเดอร์สันแลมพบกับลูก้าเบรเซล คู่นี้ลูก้าเบรเซลถอนตัวนะครับ นพพลแสงคำพบกับกงเฉินยี่ แมทธิวเซลพบกับโอลิเวอร์ไล แท็กซี่หัวร้อนแกรี่วิลสันพบกับเกาหยาง โรเบิร์ตมิลกินส์พบกับแอรอนฮิล แจ็คลิสซอสกี้พบกับลีแอนอีแวนส์ ชีซื่อพบกับหลงเจ๋อห่วง พังจุนซูพบกับอามิงซากอฟ เจมี่โรเบอร์สันพบกับสตีเฟนฮอเวิร์ด ต่อไปช่วงเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ เทพชยาอ่อนหนูหรือ F นครนายก พบกับจอร์แดนบราวน์ เอเลียสเลเซอร์พบกับเบนเมอร์เทน ลู่เฮาเทียนพบกับหลานยู่ฮาว สจวตบิงแฮมพบกับมิเคิลซูบาซิก เฮอกัวเชียงพบกับแซมเคลกี้ แจ็คโจนส์พบกับหวงเจียฮาว ไรอันเดย์พบกับสแตนโมดี้ ยวนซื่อจินพบกับแอนโทนีโควัสกี้ ต่อไปช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เบนวูลัสตันพบกับชัชพงษ์นาสาหรือติมการ S1 เลยเพ่ยฟานพบกับหลุยฮีโคต แจ็คสันเพจพบกับยูเลียนบอยโก หูยี่เจ๋อพบกับแอชลีย์ฮูกิน ล็อบบี้วิลเลียมส์พบกับแมทธิวสตีเวน เดนนี่เวลส์พบกับชางปิงยี่ เดวิดกิลเบิร์ตพบกับแอดมินชิชชิน ต่อไปช่วงเวลา 1:30 นะครับ โจโอคอนเนอร์พบกับหวังยู่เฉิน สตีเฟนแม็กไกวร์พบกับอลันเทเลอร์ ริกกี้วอร์เดนพบกับแอนโทนีแม็กกิล โฮเซนวาฟิอีพบกับจูเลียนเลเคลิร์ก มาร์ตินโอโดเนลพบกับหลิวฮงยู ฟานเฉินยี่พบกับจิมมี่โจนส์ ทอมฟอร์ดพบกับฟารัตอาจาอิบ โจเยลงพบกับดวนโจน รักไทยเชียร์ไทย รับชมสนุกเกอร์ให้สนุก ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ